สวัสดีจ้าพี่น้องสุขุสุขอนสบายดีกันบ่จ้านี่อันตุกข่อยพากันมาซื้อเชอรี่ไหมจ้านี่ บอกเพิ่นเอาขึ้นเพิ่นเอาเชอรี่ลงล่างน้ำเปล่าด้วยจ้ามันเป็นฟองนี่มันเป็นน้ำเด้มันเปิดน้ำเปล่านี่บ่
Yeah.
นี่ แล้วมันก็สิเลื่อนขึ้น มันเป็นโรงงานน้อยๆดอกจ้านี่เลื่อนขึ้น คนนี้เพิ่นเป็นพนักงานเพิ่นเป็นพนักงานนี่ยายเพิ่นเป็นเจ้าของ <laughs> ยายเพิ่นเป็นเจ้าของอันโรงงานเป็นเจ้าของอันสวนไหมจ้าเป็นเจ้าของสวนเชอรี่ เพิ่นปลูกเองจ้า Beautiful. ป้าลูกใหญ่พี่น้องเบิ่งเบิ่ง มันขึ้นมา สุดยอดเลยพี่น้อง ข่อยซิมจนอิ่มหรอพี่น้อง ข่อยก็พ่อใหญ่ซิมจนอิ่ม บ่แพงเลยพี่น้องกิโลละอัน10 ดอลลาร์กิโลหนึงอ่ะ10 ดอลลาร์ มันขึ้นมา เพิ่นบ่ได้เฮ็ดโรงงานใหญ่ดอกจ้าเพิ่นเฮ็ดโรงงานน้อยๆเพิ่นบอกว่าเพิ่นส่งขาย เพิ่นส่งขายตามตลาด ส่งขายตามตลาด แล้วเจอกับหมู่คนมาซื้อคือจังข่อยกับพ่อใหญ่เนี่ยจ้าผ่านมากอะมาซื้อจังซี่แม่จ้าแล้วก็ส่งขายตามตลาดนำ บ่นี่มันเป็นเสียงสิเอาออก เป็นแบบนี้ This you have
So you put this on YouTube, do you?
Yes, show you on YouTube now. <laughs> I promote for you. <laughs>
Oh, yes, yes, yes.
Every country in the world. Yeah, she's got.
Oh, that's terrific.
So she, you're going to get big promotion.
Yes, yes, so you do a bit of travelling.
พ่อใหญ่
You're going to get a big promotion.
เออ พ่อใหญ่
So you do a bit of travelling.
พ่อใหญ่ย่องเมียเหรอพี่น้องเอ้ยเงียบหลาย งามบ่พี่น้องงามค่ะงามไหนพวกเจ้าซิมเบิ่งบ่ลองซิมบ่ก็จะให้พวกเจ้าซิม เนี่ยมันแซ่บเด้อพี่น้องมันหวานมันเบิ่งดูหน่อยไงสิบ่นี่มันซิมได้พอเพิ่นล้างแล้วไง
This year, last year
เบิ่งซิมพวกเจ้าเบิ่ง
Next year we're going to Japan.
Oh yeah. Well, I'll see you there because a mate of mine wants me to go to Japan with him next year too, around the
The cherry blossom time, we're going.
cherry blossom time.
Yeah, April. How long are you going for?
Oh, only for 3 weeks. It's on a farm tour.
A farm tour.
Farm tour. Yeah.
Okay.
Right.
You not go to America? <laughs>
America, yes, yeah, been to America.
Yes.
Yes, yes, yes. So yes, we went to America a few years ago and on a cherry study tour, which was just fantastic. And then went into Canada as well.
Yeah.
So that was really good.
Wonderful.
So after that, this is what, you know, this is a hydrocooler, and we got a hydrocooler after we came back.
Yeah.
โอเค
It sort of helps to, you know, to keep the cherries better, because they come down and if they're a bit hot, well, it just cools them right down.
Who looks after the place when you go?
And oh, we got a Bill's cousin. He looks after it.
Okay.
He's a, yeah, sort of a retired farmer. He's younger than we are, but <laughs>
Right. Yeah. Yeah.
มันหวานพี่น้องหน่วยบักใหญ่หนึ่งกับว่าแพงพร้อมลูกใหญ่ปะกิโลละไอ้10 บาท 10 ดอลลาร์ไหมจ้ะเห็นปะ
Oh.
So even that
งามบ่เพิ่นแพ็คขายแล้วก็มี
was a couple of years on after that as well.
คนมาซื้อเห็นบ่ เพิ่นมีหม่องเพิ่นเอาใส่นี่
Cooking and that dietitians and
เอาใส่นี่แล้วก็มันก็สิเลี่ยนลงมา
Pretty good name though. Yeah.
yeah, oh yeah,
Yeah.
เห็นบ่
for sure. Oh yeah, yeah, that's right. So it's been part of RMIT
มันเป็นโรงงานน้อยๆจ้ะเป็นของเพิ่นน้อยๆมันก็สิเลี่ยนลงมานี่ใส่นี่
Right.
Yes, yes. Yes, the old drama there.
นี่ เพิ่นเปิดน้ำก๊อกล้าง
Yes.
<laughs> เห็นบ่น้ำเปล่าเพิ่นถามเพิ่นว่าล้างหยังซั่นน้ำเปล่าว่าซั่น
I went to put up 10 days with my brother and his daughter.
เอามือลงได้เด้เห็นบ่เป็นน้ำเปล่าที่มันเป็นฟองนี่บ่แม่นฟองหยังเด้ฟองน้ำบ่แม่นว่าฟองผงสบู่เด้จ้ะเป็นฟองน้ำเห็นว่ามันเลื่อนขึ้นละเลื่อนขึ้นมันล้างแล้วไงเห็นบ่เพิ่นคัดไงเพิ่นคัด
Yeah, well, I got a little bit lost when I went to the side of Australia and so I couldn't tell you whether it was brother Ben or whether it was children.
And you put this one for cannot like for they go back or just small?
No, they go in and the cows get them.
Oh, okay.
Or they get made into the cherry, into the jam.
Okay. มันมาลงมาลงมาทันทีที่หน่วยดีๆมันลงมานี่เห็นบ่อันนี้เพิ่นจะเอามาเฮ็ดแยมแบบนี้เฮ็ดแยมจ้ะเฮ็ดแยมเขาก็ทาพวกทาขนมปังทาอย่างซี่ไหมจ้ะอันนี้เอาไว้ขายที่หน่วยดีๆงามๆไว้ขายงามบ่
The what?
Yeah,
นี่แหละผู้เฒ่าเพิ่นอยู่ซื่อๆเพิ่นอยู่ซื่อๆเพิ่นก็เฮ็ดไปเนาะ It's full already. <laughs>
Not quite.
Yeah, not quite.
We have kitty in the bag is made in 1980. Yeah, just as an so he often yeah,
งามเนาะจ้ะเนาะหวานพี่น้องหวานหวานซิมได้พี่น้องให้พวกเจ้าซิมเอาข่อยกับพ่อใหญ่ซิมตั้งหลายลูกแล้ว
We went to the old town yesterday.
บ่ แซ่บพี่น้องหวาน
Played cricket in the middle of the street.
ข่อยซิมอันนี้จนข่อยอิ่มแล้วล่ะ
Oh,
นี่10 บาท นี่10 บาท10 บาทได้นี่10 ดอลลาร์ มามามากินอันนี้นำกัน มากินยังก่อนล่ะเชอรี่ไหมจ้าเชอรี่เชอรี่ นี่ พากันแวะทางทางไปกินเอาไปกินแล้วกันไปซื้อเชอรี่มาเห็นปะ แซ่บว่ะ นี่ไง เอาให้ไปอีกก่อน อันนี้สวัสดีครับก่อน <laughs> เบาบ่ได้ <laughs> เบาบ่ได้เชอรี่เต็มปาก <laughs> เสียดายเนาะบ่มี อินเทอร์เน็ตนะจ๊ะบ่มีอินเทอร์เน็ตในโทรศัพท์ก็เลยบ่ได้ on สดมาจ้ะก็เลยถ่ายวิดีโอให้แฟนคลับเบิ่ง <laughs> ฮักสุขุสุคนนะจ๊ะเด้อ สบายดีบ่พวกเจ้าข่อยก็สบายดีอยู่จ้ะนี่กินเชอรี่ กิโลละ10 ดอลลาร์อย่างนี้
Right.
มันกิโล10 ดอลลาร์
Big ones.
อืม อืม เออให้เบิ่ง เห็นชัดมั้ยนะ บ่ได้เอาขาตั้งโทรศัพท์มาได้นี่เอามือจับมาได้นี่มือจับโทรศัพท์เลยนี่ ให้พวกเจ้าเบิ่ง นั่นน่ะลูก โอ้แม่จะขี้แกะยากแท้ ใหญ่บ่พี่น้อง เห็นบ่ล่ะ เห็นบ่นอน เชอรี่เชอรี่พี่น้องเชอรี่ <laughs> น้องเชอรี่อะ
Oh,
ฟินนี่นะกินนะโอเค กินหลายแล้วพ่อใหญ่ไปเอาแล้ว